ไอตัวเนี้ยคือ accessory ตัวใหม่ของ Stack Audio นะ ผมไปหยิบมาจากเว็บ <laughs> ไม่ใช่เว็บ ผมไปหยิบมาจากงาน บี เอ วี ที่บูธ Clef Audio นี่แหละ พี่กัมปนาทเขาบอกจะเขาจะส่งให้ผมมาลอง ผมบอกเออ ผมจะไปงาน บี เอ วี ผมไปสอยจากงาน บี เอ วี แล้วกันนะครับ ไอตัวเนี้ยของ Stack Audio มันมีชื่อว่า SmoothLAN Smooth ที่แปลว่าราบรื่นนะครับ LAN ก็คือ LAN อะสาย LAN เราเนี่ยครับ ชื่อรุ่นมันคือ SmoothLAN SmoothLAN มันเจ๋งยังไง ก่อนอื่น พาไปดูสเปคก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตัวจริง นี่ ตัวนี้ หน้าที่ของมันนะ แปลง่ายๆเลยนะครับ เขาบอก for pure musical streaming อันนี้คือคำโม้คำโม้ของผู้ผลิต Stack Audio เป็นแบรนด์จากสหราชอาณาจักรนะ อังกฤษนั่นแหละนะครับ SmoothLAN Network Filter ชื่อเต็มๆของมันสำหรับสำหรับทำให้การสตรีมมิ่งเสียงดีขึ้นนะจบนะครับ ราคาประมาณหมื่นกลางๆหมื่นสี่หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าแถวนี้นะครับอ่าแถวนี้นะ เท่าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย body ตรงนี้มันนะเป็นเป็นก้อนอลูมิเนียมตันๆ แล้วคว้านลงไป ก็คือเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี อ่ะนะครับ เป็นก้อนอลูมิเนียมตันๆ แล้วคว้านลงไปเพื่อใส่วงจรฟิลเตอร์อะไรของเขานี่แหละนะครับ มันขั้วต่อเป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า เป็นหัวแลนสองฝั่งเลยนะนะครับ สามารถสลับใช้ได้เสียบฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้ออกก็ได้เสียบฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้ออกก็ได้นะ หน้าที่ของมันก็คือ Design for Purity คือมันจะทำหน้าที่กรองบอกว่าจะมันทำหน้าที่รวมเข้ากับระบบเสียงสตรีมมิ่งของคุณ โดยที่อย่าง seamless ก็คือรวมได้อย่างราบรื่นแนบเนียนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเอาไปต่อคั่นสายแลนการการใช้งานตัวนี้ง่าย ๆ เลยก็คือ สายแลนของคุณอะเวลาคุณจะเสียบเข้าสตรีมเมอร์เข้าเครื่องเล่นสตรีมเมอร์ของคุณปกติคุณเสียบ คุณไม่ว่าคุณจะมาจากอะไรก็ตามมาจากเราเตอร์ มาจาก network switch เทพๆหรือไม่เทพก็แล้วแต่จังหวะที่คุณก่อนจะเสียบเข้าในเครื่องเล่นเพลงอะเครื่องเล่นสตรีมเมอร์ของคุณ ให้คุณเอามาคั่นด้วยตัวนี้ เสียบคั่นด้วยตัวนี้นะไอ้ตัวนี้เขาจะให้สายสั้นๆมาเส้นหนึ่งไอ้สายสั้นๆเนี่ยคุณก็ต่อเข้าที่เข้าที่เครื่องเล่นคุณ แล้วก็ก็ต่อเข้ากับหัวใดหัวหนึ่งของไอ้เนี่ยแล้วก็เอาสายแลนที่บ้านคุณเสียบเข้ากับไอ้หัวที่เหลือแค่นั้นเองพูดง่ายๆเอาไอ้นี่มาต่อคั่นนะครับไอ้ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ passive ไม่ต้องเสียบไฟ เป็นอุปกรณ์ที่แบบเป็น passive นะครับ หน้าที่ของมันคือมันจะช่วย remove cross talk remove cross talk and interference จะมันบอกว่ามันจะช่วยกำจัดการข้ามช่องสัญญาณกำจัด noise ที่จะรบกวนเข้ามา eliminate potential source of parasitic noise ที่จะ mask musical detail พูดง่ายว่า noise ต่างๆ ที่จะมาคอยทำให้เสียงรายละเอียดเสียงต่างๆ มันคลุมเครือนะครับไอ้เจ้าตัวนี้มันจะช่วยกำจัดออกไป อันนี้อันที่ตามที่เขาโม้นะ แล้วก็ การที่จัดการกับ noise พวกนี้นะครับ มันจะช่วย เล่าตามที่เขาบอกก่อนนะ counteracting noise and preserve the precise timing of digital signal transmission คือการกำจัด noise ออกไปเนี่ยมันทำให้จังหวะเวลาในการประมวลผลสัญญาณ หรือว่าการส่งผ่านสัญญาณดิจิตอลเนี่ยนะครับ มันมีความถูกต้องเหมาะสม ซึ่งมันจะส่งผลต่อระบบเสียงตามว่าตามเขานะ How it work วิธีการใช้งานเป็นยังไง ก็อย่างที่ผมบอกเอาไปต่อขั้น ต่อขั้นนะ เข้าใจว่าต่อขั้นใช่ไหมเออเขาบอกว่ามันไม่ใช่ network isn't just a network filter อ่าไม่ใช่แค่วงจรกรอง noise ในระบบ network นะ It a purpose built multi-stage isolation system where every detail has been considered to preserve signal purity มีระบบแยกส่วนนะ isolation system multi stage คือมีหลายชั้น แต่ว่ามันก็จะรักษาความบริสุทธิ์ของสัญญาณดิจิตอลที่วิ่งเข้าไปในตัวมัน เอาไว้อย่างครบถ้วน อ่า อันนี้ตามที่เขาโม้นะ Precision Machine Aluminum Case ก็อย่างที่บอกบนเนี่ยเนี่ยมันคือก้อนอลูมิเนียมอะที่มากัดลงไป แล้วก็เพื่อให้มันมีพื้นที่ใส่วงจร เวลาเราจับถือมันเนี่ย เหมือนกับเราถืออลูมิเนียมก้อนหนึ่งตันๆ feeling ประมาณนั้นนะ อี เอ็ม ไอ Absorbing Material ข้างในเนี่ย นอกจากมีวงจรฟิลเตอร์แล้วเขายังใส่วัสดุอะไรบางอย่าง ซึ่งทำหน้าที่ดูดกลืนพวกพลังงานส่วนเกินที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า Electromagnetic Interference ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าส่วนเกินที่ไม่พึงประสงค์ มันจะมีวัสดุที่ absorb หรือดูดดูดคลื่นส่วนเกินเหล่านั้นไปด้วย Seal Construction twenty Precision Screw Ensure No Gap พูดง่ายว่ามันยึดด้วยสกรู ยี่สิบ ตัว แน่นหนามาก ไม่มีฝุ่นอะไรเข้าไปได้เลย แล้วก็ไม่ให้มีการรั่วไหล รั่วเข้ารั่วออกของสัญญาณได้เลยอ่ะ Optimize พี ซี บี Layout ข้างในแผงวงจรอ่ะมันมีการออกแบบมาอย่างดีว่าจะไม่ให้สัญญาณมันเกิดอาการ cross talk คือข้ามช่อง มีอาการรบกวนข้ามไปข้ามมา แล้วก็มี ground plane ที่เป็นพูดง่ายมีการ shield มีการ shield ด้วยชั้นที่เป็นทองแดง รอบๆตัววงจรฟิลเตอร์นะตามภาพนี้นะครับโน่นนี่นั่นเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของสัญญาณไว้โน่นนี่นั่น Galvanic Isolation คือมีการแยกส่วนกันทางไฟฟ้าด้วยคำว่า Galvanic Isolation ก็คือมีการแยกส่วนกันทางไฟฟ้าด้วยเพื่อ Break ground loop and block unwanted current flow between connect device ก็คือสัญญาณรบกวนต่างๆ ที่ส่งมาจากต้นทางทั้งหมด จะไม่ไม่มีทางแพร่ออกไปตรงปลายทางแน่นอน เพราะว่ามันมีการแยกส่วนกันทางไฟฟ้าคำว่า galvanic isolation นะครับ แสดงว่ามีการใช้พวกหม้อแปลงหม้อแปลงหรือว่าอาจจะเป็นแปลงดิจิตอลเป็นเป็นไฟหรือเปล่า ไม่แน่ใจคำว่า galvanic isolation แปลว่า ต้นทางกับปลายทางไฟฟ้าสัญญาณไฟฟ้าหรือ electric signal โดยตรง มันไม่ได้เชื่อมต่อถึงกันโดยตรง อาจจะผ่านการแปลงเป็นแสงหรือเปล่าข้างใน หรือว่าผ่านการแปลงด้วยหม้อแปลงหรือเปล่าคำว่า galvanic isolation ความหมายคืออย่างนี้นะครับ มันจะไม่เชื่อมต่อกันทางไฟฟ้าโดยตรง แต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดมาพวกนี้ต้องแกะมาดูถึงจะเห็น แต่ผมลองแกะแล้วแกะไม่ออก ถึงเราขันสกรูยี่สิบตัวนี้ออกมาก็แกะไม่ออกมันแน่นมากท่านผู้ชม ผมลองแล้ว แกะไม่ออกก็นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ Precise Engineer ออกแบบและผลิตในสหราชอาณาจักรนะครับ คือทำในอังกฤษนะครับ นี่คือตัวมันเนี่ย มันแถมสายสั้นๆ มาให้เส้นหนึ่งด้วย สเปค เออ แต่pain point นิดเดียวของมันก็คือว่าสัญญาณนะครับ ไม่ว่าสัญญาณ network ที่บ้านท่านผู้ชมอ่ะจะเป็น สองจุดห้า สองจุดห้า gig หรือว่าจะเป็นหนึ่ง gig อ่ะไอ้พันเมกอ่ะ gigabit LAN นะครับ เมื่อไหร่ที่ต่อผ่านในตัวเนี้ยนะครับ output ของตัวเนี้ยจะเหลือ สิบทับร้อยทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ต่อไปเข้าพวกที่ต้องการถ่ายโอนข้อมูลอ่ะ เช่นเข้าคอมเข้าอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทุกวันนี้คือผมไม่มีเวลานั่งฟังพวกสตรีมเมอร์สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมจะไปฟังแต่ stream จากคอมพิวเตอร์ที่ผมทำงาน ตัว Mac ก็ Mac คอมพิวเตอร์ที่ผมทำงาน เพราะฉะนั้นผมผมจะไม่ต่อผ่านตัวนี้ เพราะถ้าต่อผ่านตัวนี้การเชื่อมต่อ network ของผมที่ใช้ทำงานอยู่น่ะความเร็วมันจะลดลง สิบ เท่า จากระดับกิกะบิตมันจะเหลือแค่ร้อย ร้อยเมกนะครับ แต่มันเหมาะสำหรับการเชื่อมต่อสตรีมเมอร์ที่ไม่ได้เน้นทำงาน <laughs> ที่คุณไม่ได้ใช้ทำงานนะครับ แต่ถ้าใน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 ห้องนี้มีสตรีมเมอร์ตัวหนึ่งที่เราไม่ได้เน้นการถ่ายโอนข้อมูลถูกไหมระดับร้อยสิบสิบทับร้อยร้อยเมกะบิต per second เนี่ยเพียงพอแล้วสำหรับการส่งสัญญาณ High Res อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี เอ็ม เจ็ดร้อยหกสิบแปดกิโลเฮิรตซ์หรือว่า ดี เอส ดี ห้าหนึ่งสอง เลยเงี้ย bitrate มันไม่ได้เกินร้อยเมกะบิต per second อยู่แล้วนะครับ เพียงว่าถ้าถ้าเราผมใช้ทำงานดาวน์โหลดไฟล์ ถ่ายโอนไฟล์ อัปโหลดไฟล์ขึ้นเน็ตขึ้นอะไรทำเว็บทำอะไรเงี้ย หรือว่าอัพ YouTube อะไรเงี้ย ถ้าคุณต่อผ่านไอ้ตัวเนี้ยนะครับ network ของคุณที่ออกจากหลังไอ้ตัวนี้ไปจะเหลือแค่ สิบทับร้อยนะครับ อันนี้ขอให้ทราบไว้ก่อนนะ อันนี้คือ แต่เขาบอกมันเป็นความจงใจนะ เพราะว่า เป็นการลด speed เพื่อเพื่อจะลด noise ในระบบอะไรเงี้ย เป็นความจงใจของเขานะครับนะครับ ส่วนสายแลนที่เขาแถมมาเป็นสาย Cat เจ็ดนะครับ เป็นสายที่เป็นตัวนำออกซิเจนฟรีก็คือเป็นอ่าอ่าตัวนำครับอ่า copper oxygen free copper คือตัวนำทองแดงปลอดออกซิเจนนะ ยาวประมาณ ยี่สิบ เซนมั้งสั้นๆอ่ะพอให้เราต่อเข้าเครื่องได้ พูดง่ายว่าพูดง่ายเราจะไม่ต้องไปหาสายสาย network อีกเส้นหนึ่งอ่ะเออคือสายเดิมแล้วก็เสียบเข้าข้างหนึ่งของมัน อีกข้างหนึ่งก็เสียบผ่านตัวนี้เข้าเครื่องเราเลยสั้นๆนะครับประมาณนี้ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องมีให้เลือกทั้งสีดำแล้วก็สีเงินนะมี สอง สีนะครับ ราคาเนี่ยเมืองนอกก็ สองร้อย ปอนด์นะไปคูณเงินเงินเอาเอง ส่วนอันนี้เขาก็มี คิว แอนด์ เอ นะเดี๋ยวผมจะเอา คิว แอนด์ เอ นี้มาเล่าให้ฟัง ก็มีถามตอบถามถามเองตอบเองนะครับว่า <laughs> Where is the difference between the SmoothLAN filter นะระบบ passive กับ SmoothLAN Regenerator พูดง่ายว่าอุปกรณ์ที่อัปเกรดคุณภาพของการเชื่อมต่อทางแลนของไอ้เจ้า Stack Audio เขามี สอง รุ่น ตัวนี้คือรุ่นประหยัด รุ่นประหยัดชื่อ SmoothLAN Filter เขาจะมีรุ่นแพงกว่านี้ รุ่นแพงกว่านี้ สามหมื่น กว่าบาท กล่องใหญ่กว่านี้หน่อย กล่องใหญ่กว่านี้เป็นระบบ Active นะครับ มันชื่อว่า SmoothLAN Regenerator นะครับ ความแตกต่างก็คือไอ้ตัวนั้นมันไม่ได้เอาสัญญาณแค่ไปฟิลเตอร์ ไอ้ตัว Regenerator ตามชื่อมันเลย Regenerator บอกว่าสร้างขึ้นมาใหม่ มันจะเอาสัญญาณแลนที่เราวิ่งเข้าไปเนี่ย แล้วก็เข้าไปปรับ clock ใหม่ จัดระเบียบใหม่ แล้วก็ gen สัญญาณตัวใหม่ปล่อยทาง output มันพูดง่ายมันไฮเทคกว่า มันทำงานในโหมด Active ต้องเสียบไฟไอ้ตัวนั้น แล้วก็ราคา สามหมื่น กว่าบาท ไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวเป็น step ต่อไป <laughs> ตัวนี้พอกรุบกริบกรุบกริบมาทำความรู้จักกันก่อน ตัวนี้เป็นแบบ passive นะครับ อีกคำถามหนึ่งก็ว่าทำไมเจ้าตัวเนี้ยถึงต้องใช้กล่องที่เป็นอลูมิเนียมเออก็ง่ายๆเขาบอกว่ามันกล่องอลูมิเนียมเนี่ยมันป้องกันการรบกวนจากสนามแม่เหล็กเออนะครับ แล้วก็มันจะเป็น shield อะเป็น shield ชั้นดีให้วงจรข้างในไม่ถูกรบกวนด้วยอะไรทำนองนี้นะครับอืมอีกคำถามหนึ่ง SmoothLAN Filter เนี่ยมีมีทิศทางไหม directional ไหมบอก no นะครับ เสียบทางใดทางหนึ่งก็ได้นะ เป็น two way signal นะ เข้าทางไหนไม่ไม่มีทิศทางว่าตรงนี้ต้องเข้าทางนี้ออกทางนี้ เข้าแดงสองเข้าออกแดงทั้งสองทิศทางนะครับ อีกอันนึง how do install ก็อย่างที่บอกนะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยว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 ให้ดูตัวจริงแล้วจะบอกว่ามันต่อแบบไหนนะครับทำไมถึงต้องเป็นร้อยเมกะบิต per second เออ เนี่ยเขาก็พูดเหมือนที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้นั่นแหละนะครับร้อยเมกะบิตร้อยเมกะบิต per second อ่ะความเร็วแค่นี้มันพอแล้วไม่ต้องใช้กิกะบิต แล้วก็มันจัดการกับ noise กับอะไรเนี้ยได้ได้ง่ายกว่านะครับ อ่านี่มีคำถามว่าเอาแล้วถ้าต่อแบบนี้มันจะทำให้ network ของเราช้าลงหรือเปล่า ก็ตามตามปกตินะก็จะช้าลงนะ แต่ถ้าเราใช้กับสตรีมเมอร์มันก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าถ้าถ้าคุณถ้าคุณใช้คอมพิวเตอร์เป็นสตรีมเมอร์แล้วคุณต่อผ่านในตัวนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าคอมพิวเตอร์คุณจะช้าลง สิบ เท่านะครับ แต่ถ้าเล่นเพลงไม่ได้มีปัญหาอะไร อีกคำถามหนึ่งว่า SmoothLAN ต้องต้องการภาคจ่ายไฟแหล่งจ่ายไฟเลี้ยงหรือเปล่า บอกไม่ต้อง เพราะมันเป็น passive นะครับ ที่เหลือก็อีกคำถามหนึ่งคืออ่าในเมื่อมันเป็นฟิลเตอร์สามารถต่อได้มากกว่าหนึ่งตัวไหม คือเอามาคั่นคั่นคั่นได้มากกว่าหนึ่งตัวไหมนะ เขาบอกว่า why chaining two filter is possible เขาบอกว่าก็เป็นไปได้นะ ถ้าจะต่อสองตัวนะครับ แต่ว่าเขาเขาบอกว่ามันไม่จำเป็น เพราะว่ามันอาจจะฟิลเตอร์มากเกินไป มันอาจจะกรองมากเกินไป ซึ่งจะทำให้ dynamic เสียงของ system มันถูก damp มากเกินไปนะอาจจะทำให้ dynamic มันหดหดตัวลง ถ้าเราใช้สองกล่อง คือบางคนกลัวไม่สะอาดต่อพ่วงสองชั้นผมว่าทำได้เสียงออกนะ แต่ว่าอาจจะมีข้อด้อยก็คือ dynamic เสียงมันจะด้อยลงหรือเปล่านะตามที่เขาบอกนะ ก็ต้องไปเช็คดูอีกที แต่เขาก็เขาก็ไม่แนะนำนะ เขาบอกว่าถ้าเราจะต่อสองกล่องเนี่ยนะครับ สู้ใช้ตัวฟิลไอตัว passive ตัวเนี้ยพ่วงกับไอตัว regenerator ไอตัวที่ สามหมื่น กว่าบาทที่ผมบอกนะเขาบอกถ้าถ้าสองตัวเนี้ยพ่วงกันได้นะแต่ไม่แนะนำให้ใช้ฟิลเตอร์สองตัวซ้อนกันนะครับ ประมาณนี้นี่นี่หลังกล่องไม่มีอะไรนะ ก็กล่องกระดาษคุ้นคุ้นที่เราคุ้นเคย เหมือนในตัวขารองนะ นี่ตัวจริงนี้ แถมสาย Cat เจ็ดมาเส้นหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้ว Cat เจ็ดก็เหลือเฟือแล้วนะ จริงๆสำหรับสัญญาณเสียงนะสำหรับสัญญาณ audio ธรรมดาเนี่ย Cat หก อี ขึ้นมาคือมี shield ก็ก็เหลือเฟือละไอ้นี่ Cat เจ็ดนะที่เขาผมบอกให้มาประมาณ ยี่สิบ เซนนะ เราจะได้ไม่ต้องไปหาสายแลนอีกเส้นหนึ่งมาใช้งาน นี่ มีสีเงินกับสีดำตัวนี้คือรุ่นสีดำนะครับ เหมือนเนี่ยไซส์ประมาณนี้ตัวแค่นี้เองนะครับ ตัวหนักนะ หนักอยู่นะ เพราะเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมตันๆอ่ะที่ผมบอกนะครับ อ่าโชว์ข้างล่างให้ดู Stack Audio ชื่อชื่อยี่ห้อนะ SmoothLAN ชื่อรุ่นธงอังกฤษ Design and Made in the ยู เค ชัดๆกันไปเลยนะครับนะชัดๆไปเลย วิธีการใช้งานง่ายๆท่านผู้ชม อย่างปกติเนี่ยเรามีสายแลนมาเส้นหนึ่งนะสมมุติว่านี่เป็นสายแลนแล้วกัน อ่ะสมมุติว่านี่เป็นสายแลนนะ นี่สายแลนนี่เป็นเครื่องเล่นสตรีมเมอร์ของท่านผู้ชมปกติเนี่ยเราก็ปึ๊บเข้านี่เลยใช่ไหม แต่ถ้าจะต่อใช้งานตัวนี้เนี่ยคืออย่างนี้ครับ ขออภัยที่ไม่ได้เอาตัวจริงมาให้ดูนะมันมันต่อใช้งานอยู่นะมันจะเห็นไม่ชัดวิธีการต่อใช้งานก็คือสายแลนคุณแทนที่จะเข้าที่ตัวเครื่องเล่นของคุณนะก็มาเข้าที่ไอ้นี่ครับข้างไหนก็ได้นะครับข้างไหนก็ได้ แล้วคุณก็ต่อเนี่ยอีกข้างหนึ่งเนี่ยวิธีการใช้งานแค่นี้เองแล้วก็ไปเข้าที่ เครื่องของคุณ พูดง่ายว่าคือเอาไอ้นี่มาต่อขั้นน่ะ ต่อขั้นน่ะต่อขั้นนะเข้าใจใช่ไหมเออตามเนี่ยนะครับวิธีการใช้งานแค่นี้เลย ไม่มีไม่มีต้องเสียไฟอะไรเพราะมันเป็น passive ครับ ผมก็อยากรู้นะว่า มันมีมันน่าจะมีข้อดีแต่มันมีข้อเสียหรือเปล่าเออ เดี๋ยวเดี๋ยวลองกันเดี๋ยวลองกันเดี๋ยวค่อยๆลองกัน ประมาณนี้นะวันนี้มาแนะนำกันแค่นี้นะครับ ราคาก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะหมื่นกลางๆหมื่นกลางๆ